วันนี้ผมก็จะมารีวิว Yow Pipe 32 นะครับ เป็นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ นี่ ก็ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่เลย ตอนนี้นี่แต่ถ้าเกิดที่ผมเรียกนะครับ ก็เรียกกันว่าโยไฟ หรือว่าเซิร์ฟสเก็ตไฟ สายฟ้าที่ผมเรียกนะครับ คือผมชอบคือมันไม่ยาวเกินไปแล้วมันก็ คือมันนุ่มมากเลยครับ เวลามัน smooth เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วมันเวลาเราอุ้มใช่ไหมครับ มันจะเบามาก เนี่ยครับ มันก็แบบ smooth จริงๆครับ ด้านหลังผมชอบด้านหลังที่สุด มันลื่นมากครับ เนี่ย แล้วเราก็ยังทำได้ดีด้วย <laughs> คือผมชอบตรงนี้จริงๆครับ จุดที่ Yow Pipe เนี่ยครับ แล้วผมเรียก Yow Pipe คือเวลาผมลองใช่ครับ คือครั้งแรก อันนี้คือวันแรกใช่ไหมครับที่วันนี้คือวันแรกผมได้มันนะ คือผมลองเล่นอะแล้วมันผมเล่นได้เลยอะคืออันนี้มัน ง่ายจริงๆอะแล้วมันก็หนุกมากด้วยสำหรับผม เนี่ยครับ คือ อันนี้เลยผมขอแนะนำนี่ Yow Pipe 32 นี่นะครับของสเปน <laughs> ก็ขอให้ subscribe วิดีโอนี้ด้วยครับ และถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวอะไรใหม่ๆก็ โอเค นี่นะครับ แล้วอ๋อใช่แล้วผมก็ลืมบอกอะไรบางอย่างนี่ครับ ข้างใต้ นี่ครับ นี่เลย สวยเหมือน ค่ะเรื่องการ์ตูนค่ะไอตัวเนี้ยที่ Lightning McQueen อ่ะ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นแบบข้างใต้ของมัน แบบนี้เลย อันนี้เด็กถือได้นะครับ6 ขวบน่าจะหนักหน่อยอันนี้เด็กถือได้ เนี่ยครับ โหผมชอบมันล้อมันนุ่มมากเลยครับเนี่ย ผมยังบีบมันได้เลยแล้วมันก็เป็นถ้าเกิดท่านผู้ชม ฝึกฝนนะผมก็แนะนำแบบ เวลาถนนใช่ไหมครับข้างๆมันจะเป็นหญ้าเราไปทำตรงนั้นได้เวลาล้มก็จะล้มในหญ้าหรือว่าเอาทางที่ดีคือเอาเครื่องป้องกันมาก็ดีนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็สวัสดีครับ